แฟรงก์เฟิร์ตนะครับพี่น้อง เดินทางมาถึงประเทศเยอรมันเป็นทางการแล้วมาฮอดสนามบินแล้วพี่น้องกำลังเอากระเป๋าขึ้นรถ กระเป๋าขึ้นรถขึ้นล่าศิลปินเฮาก็เตรียมตัวไปแสดงมื้อนี้อยู่ มานแฮมนะครับอยู่มานแฮมนะครับเจอกันกับโตเกียวมิวสิกโชว์นะครับคืนนี้ไปขั้นไหนเนี่ย
มัน
มานแฮมใช่ไหมฮะ
แมน
พูดอยู่ทั้งพูดอีกร้อยครั้งก็ไม่ถูกร้อยครั้ง
ก็ได้นะคะเอาจะแยกๆกันเลย
ได้ครับ
ไม่นั่งคันนู้นเหรอคะ
ขั้นไหนก็ได้ ขั้นไหนก็ไปมองเดียวกันเหมือนกันบ่ แต่ว่าขั้นนี้มันสูงกว่าขั้นมันเป็นแต่เป็นแต่บินไหม
โอโช
พี่น้องเอ้ยข่อยมาหอนแล้ว
พี่น้องเออ
เยอรมัน มีคนเห็นเธอที่เยอรมัน แฟนเก่าของอ้ายคนนั้น
กระเป๋าไป โคเปนเฮเกนนี่เดนมาร์กใช่ไหมคะ
ใช่
เออไปช่วยเขาขับแอน
โฮกาเดน เมื่อนี้มีเหตุการณ์ สายการบินฟินแอร์พี่น้อง สงสัยจะถือเลขก็ได้บู
มาถือกับโตแม่โตตอนนี้ฮะ
ตัวแม่ว่าแม่แต่ว่าไม่ได้สนใจดอกสนใจแต่ว่าของมันอยู่ในหันของสีใส่พี่น้องเอ้ย คอยละถือค้นถือกระเป๋ากระเป๋าก็เป็นกระเป๋าอัน มามาเยอรมันแต่ว่ากระเป๋าอันสิแต่งหน้าสิเฮ็ดผมไป
เดนมาร์ก
พุ่นไปเที่ยวเดนมาร์กอ๋อกระเป๋าไปเที่ยวเดนมาร์กไม่เป็นไร แต่เราล่ะ
เราแบบเรามาตรง ก็มีแนวโน้มว่าต้องไปเล่น
อ๋อกระเป๋าไปต่อเครื่องเหรอ
ใช่มีแนวโน้มว่าเราต้องไปเราต้องไปเล่นที่เดนมาร์กก็แหละ
กระเป๋าไปต่อเครื่องเหมือนเราเลย เห็นไหมล่ะ เจอกันเด้อพี่น้อง
ทำไมไม่ส่งเราผิดที่เดนมาร์กบ้าง
พี่น้องไทยเฮ้ามือนี้นะครับ
ไม่แต่มันจะต่อเครื่องมา
ผมออกมางานไทย festival
มันจะ connecting flight สี่โมงเย็นมาถึงนี่
นะครับผมเมือง มานไฮมนะครับผม
แต่มันจะชัวร์เวลาใช่ไหมคะหนูอะเป็นห่วงเรื่องเรื่องเวลา
ก็ ถ้าเครื่องไม่ delay อ่ะพอเครื่องลงปุ๊บใช่